ขอสวัสดีทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับ พอดีว่าวันนี้ ลุงเนี่ยก็จะไปหา เทพที่ เราได้พบจากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่ง เขาเนี่ยอยู่ฝั่งโน้น พอดีว่าวันนี้ เราอาจจะเดินไปไกลนิดนึงนะพอดีว่า เราเพิ่งจะมาถึง ก็ต้องเดินเข้าไปไกลหน่อย เดี๋ยว ลุงคิดว่าเขาอาจจะอยู่นะ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรทุกคน แต่รอบที่แล้ว เขามาเนี่ยลุงเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะ ว่ามาตอนไหน โอเคเดี๋ยว ยังไงเราต้องรีบเดินทางกันเพราะว่าตอนนี้ ก็ใกล้จะมืดแล้ว ถ้าไม่เจอท่านเนี่ย มันจะเสียเที่ยวนะครับทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ อย่าลืมกดไลค์ให้กับลุงคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ หนึ่งติดตามแล้วก็หนึ่งแชร์แล้วก็ฝาก กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากลุงสิงห์ด้วยนะครับทุกคนก็ เราก็ไปกันเลยทุกคน ตอนนี้เราจะต้อง ผ่าน ไร่ของชาวบ้านนะครับทุกคน ก็อยู่ด้านหน้าโน่น กว่าจะไปถึงก็อาจจะไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปกันเลย ถ้าเราไปถึงเนี่ย เราก็อาจจะเจอท่านเลยนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่ ลุงใช้เดิน ตลอดนะครับ ถ้าไปถึงฝั่งโน้นเนี่ย ป่าเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับทุกคน ข้างหน้าโน้นเนี่ย ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราเดินอีก สักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็ถึงนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวลุงจะให้ดูท้องฟ้า ตอนเนี้ย พระอาทิตย์เนี่ย ก็ได้ลับขอบฟ้าไปแล้ว ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำเวลานะครับ เดี๋ยวกลัวว่าไปแล้ว ไม่เจอท่านนะ ผ่านจากตรงนี้ก็ จะเข้าสู่ป่าเลยนะ เราไปหาท่าน เสร็จแล้วก็ ถ้าเจอท่านแล้วก็ เราอาจจะขอหวยได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ขึ้นอยู่ว่าท่านเนี่ยจะให้ไหม ถ้าท่านให้เนี่ย เราก็จะกลับเลยทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ เพราะว่า เราจะไม่รบกวนท่านเนี่ยเยอะเกินนะ เดี๋ยวข้างหน้าโน้นเนี่ย ก็ถึงแล้วนะครับ ดูจากป่าแล้วตอนนี้เนี่ย ข้างในเนี่ยเริ่มมืดนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหาท่านกันเลยทุกคน ต้องทำใจกันด้วยนะครับ ว่าถ้าเข้าไปแล้ว จะเจอท่านไหม ถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีนะครับ ถ้าไม่เจอก็ถือว่าไม่โชคดีก็แล้วกัน เดี๋ยวเราก็เข้าไปกันเลยนะทุกคนนะ เห็นไหมครับ ป่าเนี่ย มันจะมืดกว่าด้านนอกนะครับ เอ้ย เราเจอท่านแล้ว แต่ว่าวันนี้ท่านมากับชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราขอวางของตรงนี้ แล้วก็เข้าไปหาท่านนะครับ เดี๋ยวลุงขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เพื่อให้เกียรติแก่ท่านนะ ต้อง กราบ ท่าน นะครับพอดีว่า วันนี้ผมมากระทันหัน รบกวนท่านไหม
ไม่เลย แล้วข้า วันนี้เจ้ามาหาข้ามีอะไรหรือเปล่า
ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับ พอดีว่า อยากจะมาขออะไรท่านสักอย่างหนึ่ง
ขออะไรเหรอ
ไม่ทราบว่าท่านอยากจะให้ผมไหม
ข้าขอคำตอบเจ้าก่อน เจ้าจะขออะไร
พอดีว่า ผมนี่จะมาขอเลขนำโชค ท่านพอจะให้ไหม
เรื่องนี้ ข้าคงให้ไม่ได้หรอก เรื่องหวยข้าคงให้ไม่ได้หรอก
ถ้าท่านไม่ให้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่อยากจะขอท่านดู ท่านไม่ให้ก็ ไม่เป็นไรครับผม เอ้า ทำไมท่านถึงมาในช่วงนี้ล่ะครับ
ก็วันนี้ เป็นวันที่ ข้าต้องเปลี่ยนชุดเพื่อเทพธิดาที่ สวรรคตอยู่ท้องฟ้า
นี่ท่านลงมาตรงนี้แล้วล่ะครับ
ใช่
ก็
เลยวันนี้
แล้วท่านจะกลับขึ้นไปตอนไหนล่ะครับ
ก็เจ้าตอนที่เจ้าไปข้าก็ไปตอนนั้นนี่แหละ
ครับผม
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีขึ้นไหม
ก็สบายดีครับผมท่าน เออ
อะไรนะ
แล้วท่านเดินทางมายังที่นี่ ท่านมายังไงครับ
ก็บางครั้ง ข้าก็ ลงมา จากท้องฟ้า ก็มี พวก นินจากับพวก อาคิมินี มาส่งข้าที่นี่ เพราะว่าข้าจะมาตรงนี้ทุกๆวัน และ พวกเจ้า สองคนที่มาส่งข้า ข้าก็ งั้นนี่แหละ
เดี๋ยวข้าพเจ้าต้องขอตัวสักแป๊บนึงนะครับ
อืม
เดี๋ยวนะครับท่าน ผมต้องไปจริงๆแล้วตอนนี้ เพราะว่า มันใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยว ข้าพเจ้า ขอกลับก่อนนะครับ
โอ้ได้ได้ เดี๋ยวข้าก็ จะกลับเช่นกัน แล้วเจ้า ก็เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวข้าก็จะกลับขึ้นไปอยู่ ท้องฟ้าแล้ว เดี๋ยว ถ้าเช้าเดี๋ยวข้าก็จะลงมา ไม่อาจเช้าก็ตอนเย็นๆ ถ้าจะมาหาข้าก็มาหาข้าได้ ข้าจะอยู่ตรงนี้ ถ้าใกล้จะมืดข้าก็จะขึ้นไป บนท้องฟ้า
ท่านลองบอกผมได้ไหมว่า ทำไมท่านต้องมาช่วงเย็นๆล่ะครับ
อยากรู้ใช่ไหม
ครับผม
ก็เพราะข้าอยู่ท้องฟ้า นั่นแหละข้าไม่ควรอยู่กับตอนมืด เพราะว่า พวกท้องไอ้คนที่อยู่ท้องฟ้าเหมือนข้า มักไม่ชอบตอนมืด เพราะว่าตอนมืดอ่ะ จะมีพวกเทพธิดา ที่อยู่ กระแสลมจะหา ล่าพวกคนที่เป็น เจ้า เทพบนท้องฟ้าเพื่อเอาเป็นคนทดลอง
แค่นี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
งั้น โอเค เดินทางปลอดภัย
ขอประทานอย่างยิ่งที่เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ลุงเนี่ยได้ยินเสียงคนอยู่ฝั่งนู้น ไม่ทราบว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวเราก็กลับกันเลย